ตำนานแห่งเด็คราชันเขา ดันเจี้ยนเวิลด์มิเซเรีย ดราก้อนเวิลด์ดรัมบังเกอร์ และแฟกดันเจี้ยนและดราก้อน ที่ทุกคนต่างรอคอย
คำเตือน ในวิดีโอนี้ถูกสร้างเพื่อความบันเทิง อาจมีคำหยาบคาย และเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม โปรดใช้จักรยาน วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะ หากมีข้อผิดพลาดในการเล่น การกระทำที่ไม่สบายใจ พวกเราขออภัยมาณที่นี้ด้วย ทุกการเล่นผิดพลาด เราจะอัปเดตแก้ไขให้ที่ description ใต้คอมเมนต์นะครับ
สวัสดีครับพบกับ GameCard BoyBand นั่นเองนะครับผมก็วันนี้กลับมากับการรีวิวของใหม่เนาะในชุด BFT-FD03 แล้วก็ 04 นะครับผม 2 สายเลยนะครับวันนี้นะหรือที่เรียกกันว่า Fighter Deck นั่นเองเป็น deck พร้อมแข่งนะครับผมออกมาใหม่เลย ทางซ้ายมือก็จะเป็นสายของดัมบังเกอร์นะครับหรือราชัน 5 เขากับขวามือก็จะเป็นสายราชันเขามิสเซียนั่นเองนะครับผมมาออกมา 2 สายติดๆกันเลยนะครับผมสำหรับ deck พร้อมแข่งเนาะโอเคเราจะมาดูความพิเศษของ 2 กล่องนี้นั่นเองว่าในตัว deck หรือในกล่องเนี่ยมันมีข้อดีอะไรบ้างนะครับผมอ่ะไปเริ่มกันเลยนะครับผมสำหรับกล่องแรกเนาะราชัน5เขานะครับดัมบังเกอร์เนาะกล่องก็จะมาเป็นแบบชุดการ์ดพร้อมแข่งนะดูเลยว่าข้างในจะมีอะไรบ้างนะชึบปึ้มแกะมาก็จะเป็นให้มาอยู่แล้วก็คือ ride counter นั่นเองโอ้ก็สวยมากเลยนะครับผมสำหรับ ride counter อันใหม่เนาะก็จะเป็นรูปกาโอกับดำนะเป็นอยู่ในตัวหน้ากล่องที่ออกมาใหม่นะก็จะเป็น ride counter แบบหมุนหมุนหมุนจากด้านบนนั่นเองประมาณนี้นะแล้วก็สนามสนามที่ให้มาด้วยนะแถมมาอยู่แล้วนะครับมีสนามปุ๊บแล้วก็ต้องมีตัวของการ์ด ในกล่องนะ นี่เลยโอ้โหมาแล้วอันนี้ซีลที่รับประกันนะว่าสินค้ายังไม่ถูกแกะนะครับผมแล้วเราก็ทำการแกะเลย แป๊บเรียบร้อยแน่นอนอยู่แล้วนะครับผมว่าเปิดตัว deck มามันก็ต้องมีการ์ดสุ่มหลังมาให้นะครับผมเรามาดูกันซิว่าเราจะได้อะไรนะครับผมสีฟ้านี่ไม่มีอะไรนะการ์ดสุ่มหลัง โอ้โหมาแล้วนะครับผมพลังโจมตี 4,000 ตัวอะไรตัวอะไรนี่ราชันเขาดำ SD นั่นเองนะโอ้โหมาแล้วนะครับผมกับการ์ดฟอยล์ของราชันเขาดำนะ SD นั่นเอง ก็ถือว่าทำฟอยล์มาได้สวยมากเลยนะดูดิเห็นปะ นี่ แล้วก็เราไปดูกันดีกว่าว่าในตัว deck มันจะมีการ์ดอะไรกันบ้างนะว่าการ์ดมันจะมีการ์ดดีหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เนาะ ใบแรกที่ให้มาเป็นรูปหน้ากล่องก็จะเป็นสุดยอดราชันจักรพรรดิสวรรค์ผู้ยิ่งใหญ่นะครับมุกเกนดำเนาะเกนเป็นร่างดำ ดำมุกเกนเขาให้มา5ใบเลยนะใบนี้ถือว่าเป็นใบ key หลักของ ก็ถือว่าเป็นใบ key หลักของสายนี้เลยเนาะจากที่แบบดูๆนะก็ skill ก็ถือว่าเก่งมากเลยเป็นโอมิลอดนั่นเองเนาะเห็นปะมีขาวๆก็คือสายโอมิลอดเป็น5เขาเป็นดำร่าง5เขานั่นเองได้รับความเสียหายก็ทำลาย monster คู่แข่งแล้วก็ยิวเลือดตัวเองเนาะใบนี้ก็ใช้เป็นหลักได้เลยนะแล้วใบต่อไปก็จะเป็นสุดยอดมังกรอัศวินหน้าเขาดูเวลใช้ดับเพลิงโลกันนะสาย3โอ้ก็ให้ใบดีๆมาเพียบเลยนะใบนี้ก็จะเป็น ให้มา3ใบนะสุดยอด5เขานะครับผมเอาไข่ผู้ใช้ไม้เท้าวายุทราย ก็ใบนี้ก็ใช้นะใช้จำเป็นมาก skill ก็ดีผมโอ้ดูเบล SD แล้วก็แม็กเลด SD นะให้มาอย่างละ3นะครับผมใบนี้ก็จะเป็นใบ search 5เขานะครับถือว่าจำเป็นมากเลยนะใบนี้มีแต่การ์ดดีๆอยู่นะใบดูลองดูนะครับผมโอเคใบต่อไปก็เป็นมังกรอัศวิน5เขารุ่นก่อนหน้าเนาะโอ้รุ่นก่อนหน้าด้วยใบนี้ก็ไม่มีอะไรนะ แล้วก็โอ้โหใบนี้รู้สึกว่าแต่ก่อนนี่หายากมากเลยนะครับใบนี้นะมังกรอัศวินหน้าเขาเมรัส SD เนาะก็แต่ก่อนที่จำได้มันก็เป็นการ์ดสุ่มหลังของสายที่เป็นที่ออกมาเป็นแบบที่ขายในเซเว่นจำชื่อสายไม่ได้ละแต่ก็เป็นกล่องของ5เขาอยู่ดีการนี้จะมาสุ่มแบบสุ่มหลังนะรู้สึกว่าการ์ดมันก็เก่าเนาะภาค H เลยมั้งแต่ก็ออกมารีมาให้เป็น4ใบเลยก็ถือว่าดีมากเลยนะโดยกล่องนี้เทนบุให้มาใบเดียวก็โอเคนะครับผมก็ ไม่เน้นเทนบุนะครับผม deck นี้เน้นดำเป็นหลักนะใบต่อไปดาโกแท็บก็จำเป็นเหมือนกัน deck นี้สายดากอนก็ใช้กันได้ทุกสายเลยให้มาติดไว้นะครับแล้วก็ดาโกพลังฮึดเนาะเป็นการ์ดเก่าเหมือนกันนะใบนี้จำได้ว่าสายนี้ก็จำเป็นสำหรับมันมากเลยนะเพราะว่ามีอะไรนะมีค่าคอร์สที่แบบทำให้เราเลยพัฒหายเลือด1หน่วยแล้วก็ฮิว3อะไรประมาณนี้ deck นี้มันก็เน้นแบบเวลาเราเสียเลือดอะไรเงี้ยก็จะได้เกิด skill ต่างๆนานานะครับดาบราชันมังกรสถานปัตตภีก็เป็นการ์ดของภาค X เนาะที่เขาเพิ่งออกมานี่ก็รีมาให้นะไอ้ที่แบบใบจำเป็นเขาก็รีมาให้หมดเลย Dragon Chain พลังชีวิตได้รับความเสียหายมันก็แตกต่างจากการจ่ายเลือดนะครับผมพลังชีวิตได้รับความเสียหายเนี่ยก็ทำให้มันเหมือนแบบว่าเราเสียเลือดอะไรเงี้ยด้วยนะ skill ของดำก็จะเกิดนะเมื่อเราได้รับความเสียหายก็ทำลาย monster คู่แข่ง1ใบแล้วก็ได้ heal 1ด้วยนะถือว่าดีนะเป็นการ combo กันส่วนใหญ่นะครับสายนี้เคาน์เตอร์เลือก monster ในสนาม1ใบนะที่มีคำว่า5เขาในชื่อการ์ดขั้นต่อไปที่ถูกทำลายนั้นสามารถป้องกันการออกจากสนามได้นะครับให้มา4ใบเลยนะโอ้ใบนี้ Dragon Wisdom นะครับบรรยาย5เขานะก็ถือว่าดีนะใบนี้ถือว่าต้องใช้นะครับใบต้องใช้เยอะมากเลยนะใบต่อไปดากอนบายแสงให้5เขา ก็ Dragonic Grimoire แผ่นจารึกแบ็กวอเตอร์โอ้โหใบนี้เพิ่งเคยเห็นนะครับผมปกติเห็นแต่ Dragonic Grimoire ธรรมดาไงแบบทิ้งมือแล้วจั่ว3ป่ะแต่ใบนี้ก็แบบได้ชาร์จ2.2นะได้เกียรติเพิ่มด้วยนะครับผมถือว่าเพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน <laughs> แล้วก็ใบต่อไป Dragon Shield โล่ยักษ์แห่ง5เขาเป็นโล่ดำนั่นเองนะเป็นโล่ของดำ5เขาไล่ได้ไม่ถูกโจมตีนะแล้วก็มีคำว่า5เขาบนสนามยกเลิกการโจมตีการป้องกันนั่นเองอันนี้ก็ไล่ได้หากพลังชีวิตได้เสียหายก็มีเงื่อนไขการไล่นะแล้วก็จ่าย1 gauge ทำลาย item หรือเวทมนต์ก็ได้ ลองประยุกต์ใช้ดูนะครับ Dragon Scale เลือก monster มีช่องกลาง1ใบครั้งต่อไปถูกทำลายก็ยกเลิกการทำลายนั้นได้แล้วก็ดาบนะครับดาโกเบฟเป็นการ์ดของภาค X2 ป่ะอันนี้ที่จำได้ก็คือเขาก็รีมาให้นะครับผมอันนี้การ์ดของภาค X เขาก็รีมาให้เอามาไว้ใช้ในงานนะครับโอเคใบนี้อะไรอ่ะไม้ตายติดมาให้ด้วยหอกเทวะเคออส <laughs> เอาละครับผมกาโอกลายเป็นด้านมืดไปแล้วครับ X Tempest Buster ก็ไล่ได้แข่งมี5หน่วยต่ำกว่าโดยที่คู่แข่งไม่มี monster ช่องกลางแล้วตี4ครั้งหรือมากกว่า link attack เป็น1นะมีแค่คอจ่าย3 gauge สร้างความแข็ง5หน่วยแล้วก็ไม่สามารถถูกยกเลิกได้แล้วก็ไม่ถูกลดลงได้ด้วยหากคู่แข่งพลังชีวิตเป็น0ด้วยการนี้นะชีวิตไม่สามารถถูกเปลี่ยนแปลงได้ก็คือโดนทิ่มหน้าไปแล้วฟื้นคืนชีพไม่ได้นั่นเองนะครับผม ก็มีให้ flag มาด้วยนะครับผม flag ของดากอนนะกับ ดำที่เป็นสุ่มหลังนะครับผมของดากอนก็จะมีประมาณนี้นั่นเองก็ เราแปะไว้ก่อนละกัน เราไปดูของสายมิซิเลียบ้างนะครับผม อันนี้ก็เป็นสายของมิซิเลีย เรามาดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้างนะชวบเหมือนเดิมเลย โอ้ ชอบอะไรเคาน์เตอร์นี้มากเลย รู้สึกว่าจะสวยนะ จะสวยของดากอนนะคิรินะครับผม ดูหน้าปึ๊บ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 ไม่รู้นะว่าใครอาจจะชอบดากอนมากกว่า แต่ส่วนตัวพี่ชอบสายของมิซิเลียมากกว่า รู้สึกสวยนะครับผม พี่อาจจะใจเกเรมิซิเลียไปละโอเค ก็มาก็เหมือนเดิม มีซีลให้ก็เดี๋ยวแกะก่อนมีดแกะออกไปเลยชวบชวบมา เรามาสุ่มหลังกันต่อ เราได้ลุ้น2กล่องเลยวันนี้ไม่เกี่ยว ไป โอ๊ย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 เห็นแล้ว แอบเห็นแล้ว <laughs> จะเป็นการ์ดเวทมนต์ การ์ดอะไรเอ่ย การ์ดเวทมนต์ ตัวเลือกสุดอันตรายนั่นเองนะ โอ้การ์ดนี้ก็แถมมาให้หลังกล่องนะ เป็นการ์ดเหมือนเป็นสามัญประจำ dungeon นั่นเองเนาะ ดูการ์ด2ใบจากกองการ์ดเรา แล้วก็แสดงให้คู่แข่งดู1ใบ แล้วก็สับกัน สับ2ใบนั้นมันจะภาพคว่ำหน้าเนาะ แล้วให้คู่แข่งเลือกแบบสุ่ม แล้วก็จากนั้นนะ ถ้าเลือกได้การ์ดที่ดูครั้งแรกเนาะ นำการ์ด2ใบนั้นขึ้นมือ ถ้าหากไม่ใช่ก็ให้เข้าช่อง gauge นะ ก็คือมีจะได้ก็ได้นะใบนี้อารมณ์แบบถึงเลือกไม่ถูกก็ได้ gauge ถึงเลือกถูกก็ได้มือนะถือว่าดีนะครับผม ใบแรกที่ให้มาราชันเศร้าโศกราชันผู้เศร้าโศกต้องเวียนว่ายมิเซเลียนะ พี่จำไม่ได้ด้วยว่าใบนี้หายากหรือเปล่านะ แต่ดูรู้สึกว่ามันอาจจะเก่งนะนำเวทมนต์ในช่อง drop 2ใบเข้า soul นะเจหนึ่ง gauge แล้วก็เมื่อเริ่ม final phase ของเรา หากในช่อง drop เรามีโอเมลอด4ใบหรือมากกว่านะ stand การ์ดใบนี้ และการ์ดใบนี้สามารถโจมตีใน final phase ได้ อ๋อ เน้นโอเมลอดใน drop เหรอ ใช่ปะแล้วก็หากในช่อง drop เรามีโอมิลอด8ใบหรือมากกว่าได้รับ double attack ด้วยนะครับ และการนี้ก็เป็นโอมิลอดเหมือนกัน มี penetrate move soulguard ให้มาตั้ง5ใบ พร้อม buddy เลยนะ ถือว่าโอเคอยู่นะใบนี้นะ ไม่รู้ว่าสายนี้จะเก่งมากแค่ไหนนะครับ ถ้าเราอยากรู้เดี๋ยวเราต้องไปดูคลิปเอามาสู้กันนะครับผม พี่ก็อยากรู้เหมือนกัน เพราะ deck นี้พี่ก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะ ใบต่อไป อ๋อ นี่ไงเขาบอกว่าให้พวกราชันเขาแถมมาด้วยนะ ใบแรกก็จะเป็นปีศาจสองเขาเนาะแอดโมไดก็เป็นร่างแรกปะอันนี้ร่างแรกร่างแรก แล้วก็อันนี้ก็ให้เป็นราชันปีศาจสองเขาด้านมืดแอดโมไดนะ โอ้ให้ด้านมืดมาด้วย แล้วก็จอมมารผู้ล้ม7ครั้งแอดโมไดโอ้ให้แอดโมไดมาตั้ง3ร่างนะ แล้วก็อันนี้จีฮุนใช่ไหมราชันเขาผู้สั่นสะท้านจีอุนนะ ให้มาของคาตานะ1ใบ แล้วก็ราชันเขาผู้แขนพิสดารจีอุนให้มาอีกแล้วก็มิสเซียร่างที่เป็นมังกรนะครับผม มังกรน้ำแข็งแห่งการกำเนิดใหม่ โลวามิซิเลีย เมื่อ monster บนสนามมีคำว่ามิซิเลียในชื่อการ์ดถูกทำลายสำเร็จนะครับนำการ์ดใบบนสุดเข้าสู่ soul ของการ์ดนี้จ่าย2 gauge อ๋อ ต้องให้มิซิเลียแบบถูกทำลายก่อนแล้วแบบไล่เอาใบบนสุดเข้า soul แล้วจ่าย2 gauge เป็นค่า cost นะ แล้วก็เคาน์เตอร์เราสามารถนำออมิลอดช่อง drop เรา3ใบไปวางเรียงไว้ใต้กองการ์ดได้เพื่อแสดงการ์ดนี้อ๋อใช่อ๋อประมาณนี้นะมิซิเลียเป็น key หลัก ใบต่อไปก็จะเป็นเทนวูนี่น่าสงสารให้มาใบเดียวเองแต่ก็มีของดำแถมมาแล้วเนาะก็ถือว่าเป็น2ใบแล้วกันเพราะมันใช้ด้วยกันได้นะครับผมเพราะเป็น FD นะแล้วก็ราชันเทวะแปดเขาด้านมืดเดวิลแกนกาเดสนะเป็นด้านมืดเนาะโอ้ให้ด้านมืดมาด้วย แล้วก็ใบนี้เป็นเบอร์โนวาร่างแรกวาเรียเอเบิลคอร์ดของสตาร์ห้ามอย่างละใบ อันนี้ก็ราชันเขาผู้ไม่หวั่นไหวมุคุโร่นะเป็น art ใหม่เอ้ยเป็นการ์ดที่มาใหม่ชุดภาคเอ็กป้าจำได้ใช่ใบเนี้ยให้มานะอันนี้ก็ราชันสามเขาวาลีด้านมืดดาร์กมิซิเลียโอ้โหมีจ้างธรรมดาก็จะมีด้านมืดแถมมาด้วยเนาะก็อันนี้ไม่มีอะไรมาก เมื่อถูกทำลายก็ได้ heal หนึ่งอันนี้ก็เอลกิโฮเต้อัศวินผู้ภักดีต่อราชันเขาเอลกิโฮเต้นั่นเอง หากบนสนามมีความสามารถโอมิลอดอยู่ไซส์การนี้ลดลง1นะครับเป็นไซส์0เลย แล้วก็เมื่อการนี้เข้าสนามดู top deck 3ใบ แล้วก็นำโอมิลอดไม่เกิน1ใบจากที่ดูนั้นขึ้นมือ แล้วก็นำที่เหลือลงใต้กองนะครับผมแล้วเมื่อการนี้ link attack ได้ชาร์จ2 gauge อ๋อ เออยังคงความเป็นอัศวินอยู่นะนี่ไงเทนบุเจอละเทนบุ SD เมื่อการนี้เข้าสนามทลาย monster แข่งที่ไม่ใช่หนึ่งต่ำกว่าหรือถอด soul ก็ได้นะ ให้มาอีกตัวหนึ่งนะครับผมแล้วก็เขาดอนะร่างนี้ค่อนข้างจะจำเป็นเนาะร่างนี้เก่งจำได้เลย แล้วก็ราชันปัตตภีเจ็ดเขาด้านมืดเขาทวายไลท์นะครับไม่ใช่เขาดอนเหรอเป็นเขาทวายไลท์แทนนะครับตอนนี้เมื่อพลังที่ได้ความเสียหาย heal หนึ่งแล้วก็สร้างความเสียหายแข่งหนึ่งหน่วยเนาะยิงมายิงกลับนะครับแล้วก็อันนี้การกาเดสภาค X แล้วก็เป็นพิธีอัปมงคลร่างกายได้หากมี monster จอมมารบนสนามที่ถูกโจมตีเคาน์เตอร์ยกเลิกการโจมตีนะครับแล้วก็ชาร์จ heal นะครับผมเป็นรูปของอิบุกินะเจ้าหนูอิบุกิก็มีประมาณนี้นะวางกองไว้ก็คือราชันเขาแล้วก็ reset บันดันมีอะไรบ้างเนี่ย skill ทำไม่ได้เนี่ยหาก gauge มีหนึ่งใบหรือมากกว่า นำการ์ดทุกใบเข้าช่อง gauge และสับกอง แล้วก็นำการ์ดสี่ใบช่อง gauge อะไรนะและนำการ์ดสี่ใบจากบนสุดของการ์ดช่อง gauge อ๋อมีหนึ่งถ้ามีหนึ่งใบหรือมากกว่านำ gauge เหมือนเป็นการ reset gauge นั่นเองนะใบนี้ด้วยอันนี้คือกล่องสมบัติทองคำ skill ยาวมากหากมีเลือดหกหรือต่ำกว่านำการ์ดบนสุดลง drop แล้วก็จั่วตามจำนวนไซส์ของการ์ดนั้นนะก็คือนำการ์ดเริ่มสุดลง drop นะคือการโม่ top deck นั่นเองหากเป็น monster ก็จั่วตามไซส์นะครับผมแต่ถ้าไม่ใช่ก็ได้ชาร์จจั่วแทนที่คุ้มอยู่นะใบนี้เออมันคุ้มอยู่นะก็แทบไม่เสียอะไรเลย เป็นชาร์จจั่วนี่ก็ดีแล้วนะใบนี้ก็ชุดเกราะของจอมมารก็เป็นการปกป้องของชาวซาน่านะ art ใหม่ปะเนี่ยรู้สึกเหมือนแบบที่มีคือไม่ใช่ art นี้ไงหรือมันมีอยู่แล้วพี่ก็ไม่รู้นะพี่ไม่ใช่ main สาย dungeon ด้วยนะรู้สึกว่ากำลังตื่นตาตื่นใจด้วยตอนนี้ <laughs> โอ้นี่ให้มาสี่ใบเลยเหรอ bonus quest นะ ก็ทิ้ง monster ที่เป็นไซส์2หรือสูงกว่าคือชาร์จ2 heal 1.2นะครับผมใบนี้นะ ถือว่าดีมากเลย ควรจะมีติดไว้นะใบนี้ก็เป็นสายเป็นการ์ดฟาร์มของสามัญประจำ dungeon นั่นเอง ใช้ง่าย แล้วก็สัญลักษณ์แห่งห้าเขานะครับ เป็นการ์ด dragon เนาะแต่ก็ให้มากับ deck นี้ได้ เพราะว่ามันมี skill ว่าการ์ดนี้สามารถใช้งานได้ไม่ว่าจะเป็น flag ใดก็ตามนะครับ ก็เอามาใส่ dungeon เพื่อใช้งาน skill ของโอมิลอดนั่นเอง เป็นการค้นหาโอมิลอดจากกองไม่เกินหนึ่งใบและขึ้นมือสับกองได้นะครับผมเป็นการ์ด search กองนะเย่แล้วก็ใบต่อไปประกาศร้องประสานราชันเขานะครับผมก็สามารถใช้งานได้ทุก flag เหมือนกันนะ แล้วก็ไอ้สองใบนี้รู้สึกว่าเราจะเอาไปใช้กับดราก้อนเวิร์ก็ได้นะครับผมนะเห็นปะดราก้อนดำก็ได้นะใช้ได้เหมือนกัน ใบต่อไปก็เป็น item หรอโกวอน rest การนี้เพื่อชาร์จ gauge ออกประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็ความจะไล่ลิงก์ของเราลดลงหนึ่งใบต่อไปเป็นไม้ตายสารลับไร้เทียมทานกระสุนอานันต์ราชันเขานะครับผมใบนี้เหมือนเคยเห็นกาโอใช้ในการ์ตูนปะที่ใช้ตอนภาค100ที่สู้กับยามิเกโดปะรู้สึกเหมือนจะเก่งมี skill โอเมลอดไล่ก็ได้หากมี monster เมลอดบนสนามทำลายการ์ดหนึ่งใบบนสนามคู่แข่งน้อยจากนั้นสามารถนำโอเมลอดจากช่อง drop ของเรากลับใต้กองเพื่อนำการ์ดนี้กลับขึ้นมือ แบบเป็นการไล่เรื่อยๆนะครับผมไล่ปุ๊บเอากลับขึ้นมือก็ไล่ต่ออะไรเงี้ยได้นะอ๋อใช้งานนี้นี่เอง loop นะการ loop ใบต่อไปก็กลายเป็น flag Dungeon มานั่นเองนะกับการ์ดสุ่มหลัง โอเค ก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับ Dungeon World นะก็มี 2 สายนะสำหรับวันนี้นะก็เป็น Dungeon กับ Dragon World แล้วก็นอกจากนี้นะครับมันก็ไม่ได้มีแค่นี้ไงใช่ปะความหวือหวาของสายชุดพร้อมเล่นนะที่เรารอคอย อันนี้ก็อาจจะเป็นหนึ่งในนั้นเนาะแต่สิ่งที่เรากำลังรอคอยลอยคอมาตั้งนานนะครับผมก็คืออันนี้นั่นเอง flag Dragon World สีดำFD นะครับผมก็ มากับความหรูหราก็คือ flag ดำทองที่เรากำลังรอคอยนั่นเองเป็นของ Dragon World เนาะเราจะเอาไปใช้กับ deck อื่นก็ได้เนาะถ้าเราสุ่มได้มาจะใช้กับกาก้าก็ได้หรือใช้กับมังกรมิติอะไรพวกนี้นะก็มีอย่างนี้นะโชว์ให้ดู ก็ถือว่าสวยมากเลยนะครับผม เห็นปะการเงาสะท้อนอะไรเงี้ยความทองนี่มันอะไรกัน เดี๋ยวนี้ deck จะหรูไปหมดแล้วนะครับผมใบต่อไปก็จะเป็น art นี้ก็อันนี้เป็นขอบเทาวะอันนี้เป็น art เทา เทาแต่ก็มีสีทองผสมด้วยนะครับผมทำให้แบบมีความแบบสวยเนาะส่วนตัวใครชอบแบบไหนก็คอมเมนต์ได้นะครับผมอีกแบบนึง Dragon เนาะแบบสุดท้าย ก็จะเป็นแบบนี้นะ art นี้แต่พี่ชอบ art นี้มากเลยเนี่ยเพราะว่ารู้สึกแบบ สีเขียวสีแดงมันมีความตัดกันมากเลยแบบ อารมณ์แบบเหมือน flag ปกติแต่แค่ไร้ขอบเนาะ ไม่มีขอบแล้วก็ยังมีสียังมีความเป็นสีสีของ Dragon คงตัดไว้นะแล้วก็ยังเป็น flag ของตัวมังกรที่หรือกระดูกมังกรอะไรสักอย่างเนี่ยยังคงแบบมีความทองเนาะกับเทคสีทอง รู้สึกว่ามันมีความหรูหรามากเลยนะ ส่วนตัวคือชอบมากเลยนะสำหรับอันนี้นะกับสีดำทองรู้สึกแบบต้องหาว่าติดไว้ให้ได้นะ มีของ Dragon ไปแล้วนะครับผมมันก็ต้องมีของ Dungeon อยู่แล้วนะของ Dungeon ก็เริ่มจากสีดำสีดำก็จะเป็น art นี้นะครับผม ก็ไม่แพ้กันเลยนะ ส่วนตัวตอนแรกอะไม่ค่อยจะหวือหวากับ Dungeon เนาะแต่พอแบบมีของมาถึงจริงๆอะรู้สึกแบบ มีความแบบมันสวยเนาะแบบอารมณ์แบบมีความแบบคงเอกลักษณ์ของตัวเวอร์มากเลยนะของอันนี้นะเป็น art แบบ อันนี้อาจจะเห็นไม่ชัดเนาะเป็นสีดำทองก็ไม่มีลายอะไรมากขึ้นอยู่กับคนชอบเลยนะแต่พอมาเป็นลายนี้เป็นลายสีเทานะลายสีเทาก็จะเป็นอารมณ์แบบ อันนี้ก็ไร้ขอบเหมือนกันนะ ซึ่งแตกต่างจากของ Dragon ปะของ Dragon ก็ยังมีขอบอยู่ใช่ไหม ของ Dragon ก็ยังมีขอบอยู่นะเห็นปะอันนี้ของ Dragon ยังคงขอบไว้แต่พอเป็นของ Dungeon ปุ๊บ ขอบหายไปเลยนะก็คือแตกต่างกันนิดนึงเนาะก็ยังมีความแบบสวยอยู่นะพื้นหลังที่เป็นฟอยล์ ทองนะครับผมโดยเฉพาะอันนี้เลยนะอันนี้รู้สึกถูกใจ อันนี้รู้สึกเป็น flag ที่ถูกใจของ Dungeon มากเลยนะก็คือเหมือนแบบคงพื้นหลังความเป็นอิฐอะความเป็นเหมือนแบบ อารมณ์แบบอยู่ในเกมหรืออยู่ในอะไรสักอย่างที่เป็นกิลด์นะแบบอารมณ์แบบการลง dungeon หรืออะไรที่บ่งบอกความเป็นเอกลักษณ์ของตัว flag กันมากเลยอะคือแบบอารมณ์แบบรู้สึกแบบให้อารมณ์นั้นอะให้อารมณ์นั้นจริงๆอะใช่ปะ เป็นเหมือน quest หรืออะไรสักอย่างเนาะ ตามสไตล์ของ flag Dungeon นะครับผมรู้สึกว่า flag Dungeon จะมีความเป็นพิเศษมากเลยนะ แต่ความจริงมันก็พิเศษทั้งสองนะแต่ส่วนตัวชอบแบบนี้นะชอบแบบนี้มาก ใครชอบแบบไหนก็คอมเมนต์กันได้นะครับผมก็มีประมาณนี้นะครับผมมันยังไม่จบแค่นั้นหรอกนะเพราะว่าการ์ดสุ่มหลังอะไรพวกนี้มันก็ยังจะมีอีกเยอะเลยการ์ดสุ่มหลังที่มีในกล่องก็จะมีการนี้ด้วยนะครับผม Dragon by Attack นะครับผมก็การนี้ก็ดีมากเลยนะลองหามาใช้ดูได้นะครับผมมี skill Cast Cost นะจ่าย1 gauge จั่วการ์ด1ใบใน turn นี้นะครับในระหว่างการต่อสู้ที่เป็น link attack ของการ์ดเรานะโจมตีใส่ monster บนสนามคู่แข่งนะคู่ต่อสู้ไม่สามารถไล่เคาน์เตอร์ได้นะครับผมก็ถือว่าเป็นการตีแบบคู่ต่อสู้ทำอะไรไม่ได้เลยนะลิงคีหนักๆไปอะไรเงี้ยแบบลิงตีแบบเข้าไปอะไรเงี้ยคู่ต่อสู้ก็ทำการได้แค่แบบมองอยู่เฉยๆนะเคาน์เตอร์ไม่ได้เลยถือว่าใบนี้ก็ถือว่าเป็นการ์ดที่หาเป็นการ์ดเก่าเนาะก็ถือว่าดีนะ skill ดีมากเลยแต่หาประโยชน์จากการใช้ก็ต้องรอดูอีกทีนะครับผมแต่ส่วนตัวคิดว่าน่าจะได้ใช้นะใบนี้ skill ดีๆแบบนี้นะแล้วก็ดำ SD นะครับผมการนี้ไม่สามารถ call กลางได้แล้วก็ skill โอมิลอดนั่นเองเป็นราชันเขาด้วยใส่กับ deck อื่นได้แล้วก็ counter act นะครับเอานำการ์ดหนึ่งใบจากบนกองเข้าสู่ soul ของ monster ของเราได้1ใบนะครับผมแล้วก็ได้เจ็บเลือด1หน่วยนะครับผมหรือเรียกว่ารับความเสียหายนั่นเองและพลังชีวิตได้รับความเสียหาย1หน่วยนะครับผมพอเราได้รับความเสียหายปุ๊บดำก็จะเกิด skill อีกนะก็คือถือว่าดีมากเลยนะผมใบนี้ก็มีติดไว้เนาะใบนี้ใช้กันมาตั้งนานแล้วแหละแต่พอมา re-art หลังให้ก็คือน่าเก็บกว่าเดิมเนาะสำหรับคนที่อยากจะปั้นหรูนะครับใบต่อไปดาโกเดสพอเลอร์เดสเพอร์เลสนะครับก็มี cast cost จ่าย1 gauge แล้วก็รับความเสียหาย1หน่วยนะยิ่งเจ็บเลือดเท่าไหร่ก็ยิ่งเกิด skill นะครับผม deck นี้นะถือว่าดีอยู่ก็มี skill counter rest monster บนสนามคู่แข่ง1ใบนะครับผมที่มีไซส์2หรือต่ำกว่านะแล้วก็หรือเทพบนสนามคู่แข่งก็ได้ครับ1ใบลองใช้ดูนะครับผมสุ่มหลังแล้วก็ใบที่แบบวิเศษเลยก็คือลาวอยนะครับผมก็ deck นี้ก็ใส่กับทุกสายของดากอนได้เลยนะทิ้งมือเท่าไหร่ก็ได้นะครับผมแล้วก็มี skill counter ก็คือการ์ดบนสนามคู่แข่งลบ power 3,000 และก็ defense ลบ 3,000 และคีย์ลบ1เท่ากับจำนวนการ์ดที่เราทิ้งไปด้วยนะที่เราทิ้งไปจาก cast cost นั่นเองถือว่าดีนะการ์ดในที่ออกมาของดากอนก็คือใช้ทุกใบเลยถือว่าแบบใช้ได้กับทุกสายด้วยนะแล้วก็เป็นของ dungeon นะครับก็เป็นมือสังหารจากพาราดอนนาค่านะครับผมสกเตะนั่นเองเราสามารถจ่ายเลือดหนึ่งหน่วยได้ถอด soul การ์ดมาสนามหนึ่งใบเพื่อจั่วหนึ่งนะครับผม skill ก็น่าใช้อยู่นะแล้วก็ฟอยล์สวยด้วยดูประมาณนี้นะครับผมให้ดูเป็นการรีวิว test นิดนึงไหมแล้วก็ใบต่อไปก็เป็นใบที่เราสุ่มได้มาตัวเลือกสุดอันตรายเปิด2แสดง1ใบแล้วก็สับการ์ด2ใบที่แสดงให้ดูนะครับผมแบบคว่ำหน้าแล้วให้แข่งเลือก1ใบที่สุ่มนะครับผมถ้าเป็นใบให้ดูครั้งแรกนะครับเราเอา2ใบขึ้นมือได้เลยแล้วก็หากไม่ใช่นะครับเอา2ใบเข้าช่อง gauge ก็ถือว่าไม่เสียหายได้มือแล้วก็ได้ gauge ทางไหนเราก็ได้นะครับผมใบต่อไปอีกนี่สี่แบบไปน้ำยาหนึบหนับบาอะไรนะบานิโนคอนก็จ่าย1 gauge เลือกการ์ด1ใบบนสนามครั้งต่อไปที่ถูกทำลายโดยการคู่แข่งนะหรือถูกนำการขึ้นมือการ์ดนั้นก็ยังคงอยู่ในสนามต่อไปนะครับผมน้ำยาหนึบหนับนั่นเองมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับการ์ดนะ หลังกล่องมีนี่ให้ด้วยลายเคาน์เตอร์ที่อย่างที่เราเห็นในตอนแรกนะ2แบบถ้าเราซื้อกล่องไหนเราก็ถ้าเราอยากได้กล่องไหนอยากได้ลายเคาน์เตอร์แบบไหนนะเราก็ไปซื้อของกล่องนั้นได้เลยนะแล้วแต่เราจะชอบเลยก็อันนี้ฝั่งนี้ก็เป็นของมิชิเลียเนาะใครที่เป็น main คิริก็มีไว้นะมีคีร้องไห้ด้วยแล้วก็มีของดำ มุกเกนดำนั่นเองเป็นของคาโอนะใครที่แบบชื่นชอบห้าเขาอยากจะมีเล่นห้าเขาแล้วมีลายเคาน์เตอร์เฉพาะใช้นะก็เอามาใช้ได้นะครับผมนี่ แล้วก็ ride counter อย่างนี้สามารถใช้ในงานแข่งออนไลน์ได้ด้วยนะ ใครที่ยังไม่มีก็หามาใช้ได้เลยนะครับผมประมาณนี้เองสำหรับใครที่อยากเห็นคลิป fight นะครับผมหรือคลิปแมตช์ของ FD ไฟนะครับผมก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับผมเดี๋ยวพวกเราจะทำให้ดูเนาะว่า deck นี้เล่นได้หรือเปล่า ถือว่าเป็นประกอบการซื้อไปด้วยอ่ะสอง deck นี้นะรู้สึกว่าอารมณ์แบบ2 deck นี้ก็ทำออกมาได้ดีนะเพราะว่าค่อนข้างจะเก่งเลย ส่วนตัวก็อวย5เขาแล้วเพราะว่า5เขาก็เป็น deck ที่มันเก่งอยู่ละส่วนตัวก็เล่น Dragon World มาอะไรเงี้ยก็รู้อยู่ว่า ของที่ต้องใช้มันมีแบบประมาณนี้ประมาณนี้แต่ส่วน Dungeon World เดี๋ยวส่วนตัวพี่ไปศึกษาอีกทีนึงแต่ส่วนตัวก็ชอบของ Dungeon อยู่ละเล่นสนุกดี แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพจ GameCard BoyBand ด้วยนะครับผมเราจะแชร์ข่าวสารกันให้ดูนะครับผมว่ามีการอัปเดตอะไรการเคลื่อนไหวยังไงบ้างนะสำหรับใครอยากเล่นการ์ดออนไลน์ก็ Discord นะครับผมเราสามารถเล่นการ์ดทาง Discord ได้ 2 ที่นะครับผมที่แรกก็จะเป็น Discord ของ GameCard BoyBand เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ใน description นะครับผมกับ Discord ของ KK Remote Fight นะครับผมพี่ก็เล่นทั้ง 2 ที่เลยแล้วก็อนาคตนะครับผมกล่อง FD อะไรเนี่ยจะมีการแข่งแบบการแข่งเฉพาะสายเฉพาะ deck ของ FD ก็คือ Fighter Deck ก็คือเอา deck พร้อมแข่งแล้ววันนี้ที่มีของประมาณนี้นะเอามาสู้กันโดยการใช้รหัสแค่ FD เนาะเราจะสังเกตได้ว่าในตัว deck เห็นปะมันจะเขียนว่า FD 03กับFD 04นี่ จะมีแค่รหัสในงานแข่งนะเราก็สามารถใช้ได้แค่รหัสของ FD เท่านั้นเนาะและที่พิเศษกว่านั้นก็คือการ์ดพวกนี้นอกจากถ้าเราจะไม่ได้หวังแข่งในงานแข่ง FD แล้วอ่ะเราก็ยังสามารถเก็บของแบบจำเป็นพวกนี้เอามาใช้ใน deck หลักของเราได้ด้วยนะเราก็ยังเอาไปเสริม deck หลักที่เรามีอยู่ได้อีกมากมายเลยนะผมทำให้แบบ deck เราแข็งแกร่งขึ้นนะเพราะว่าของจำเป็นอ่ะมันออกมาเยอะมากสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าใครที่อยากมีให้เรารีวิวคลิปดีๆอะไรอย่างนี้ก็คอมเมนต์ได้นะครับผมเดี๋ยวจะมีคลิปแข่งประกอบการซื้อด้วยว่า deck มันเล่นประมาณไหนเล่นยังไงนะครับผมส่วนตัวก็รีวิวให้ดู2 deck นี้ก่อนแล้วก็อันเก่าก็จะมีของแดนชำระกับ Zodiac นะที่ออกไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับน่าสนุกนะสลับ map SD มาตีกันนะครับผมโอเคก็วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมก็ขอขอบคุณมากนะครับบ๊ายบายนะครับผม